รับสมัครคนเล่นกับน้องๆได้นะคะตอนนี้ อ่ะไหนลองซิวงไหนเก่งสุด คนไหนเก่งสุดการละเล่นหมากเก็บนะคะเราก็จะมีแต่ละด่านกันไปเด็กๆก็จะโยนหินซึ่งแน่นอนว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เล่นเนี่ยก็เป็นวัสดุที่อยู่รอบบ้านเราแล้วก็จากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะปกติเล่น iPad นะวันนี้มาเล่นหมากเก็บดูซิจะน่ารักเก๋ไก๋ขนาดไหนนะคะน้องๆดูคุณครูคนสวยนะคะนี่ถนัดมากๆเมื่อก่อนเซียนหมากเก็บระดับอำเภอนะคะเซียนหมากเก็บระดับอำเภอกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ไหนโชว์สักคนซิโชว์สักคนซิลูกนะคะเพลงเบาๆมีไหมคะเพลงเบาๆไม่มีนะ <laughs> เพลงตุเรงเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ เพลง อ๋อเขาซีดีออกไปแล้วนะคะไม่มีปัญหาค่ะนะคะก็เป็นการละเล่นของน้องๆ ที่เรียกได้ว่า หมากเก็บนะคะเป็นบางที่ค่ะเขาก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันไปบางที่ก็จะเรียกว่าหมากพวงนะคะหมากจุ๊บบ้างล่ะอีกาเข้ารังบ้างล่ะเนาะ เฮ้เฮ้เฮ้อ้าวอ้าวอ่ะโยนกันไปอ่ะ ก็สนุกสนานแต่ว่าโดนหัวกันไป ก็อย่าทะเลาะกันนะ เอาแล้วนี่หมากเก็บ เฮ้ยหยุดหยุดนี่เด็กชะงักเลยนะ เอาให้แค่นี้นะ <laughs> อ๋อยังเอาเล่นเอานี่ดูคุณครูค่ะโอ้โห หนูจ๋า ไหนลองเล่นให้คุณพี่ดูสักตาสิคะลูก อายุเท่าลูกที่บ้านแต่เรียกตัวเองพี่หน้าด้านแค่ไหนคิดดูนะคะ <laughs> อ่ะเชิญเลยค่ะ หมากหนึ่งหมากหนึ่งเริ่มที่หมากหนึ่ง หมากหนึ่งทำไงหมากหนึ่ง โยนหินนะคะแล้วก็เก็บหินมา1 เม็ด นี่คือหมากหนึ่ง แล้วเราก็เก็บแต้มกันไปทีละหมากทีละหมากนะคะจะบอกว่า ถ้าไม่ติดเป็นพิธีกรจะลงไปเก็บแล้วเพราะเป็นเซียนแข่งกับคุณครูได้เลยนะคะ และแน่นอน
ดูว่า คุณครูโกงเด็กหรือเปล่า
ไม่โกงค่ะงานนี้ไม่มีคำว่าโกงนะ
ไอ้ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
ยิ้มไม่หุบเอ๊ะคนนี้กำหินไว้ทำไมคะลูก
เฮ้ย
ของฉัน ของฉันของฉันเธอห้ามเอาไป น่ารักกุ๊บกิ๊บมากๆนะคะการแสดงหมากเก็บค่ะก็จะเล่นกันทั้ง5ด่านด้วยกันนะคะและหลังจากนั้นค่ะถ้าใครนะรับลูกหินไม่ได้หรือไปเก็บในแต่ละหน่วยแล้วมือไปแท่งมีมือไปโดนนะคะหินเม็ดอื่นๆก็ตายนะคะด่านต่างๆก็เป็นการเก็บแต้มกันไปนะคะ น่ารักสมเป็นการละเล่นของเด็กไทยอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับสพดนะคะวัดเนินกระปรอกของเรานะคะส่งการละเล่นเด็กไทยน่ารักน่ารักการละเล่นหมากเก็บมาให้พวกเรานั่นเอง ชุดการแสดงทุกชุดนะคะ จะมีเกียรติบัตรนะคะมอบให้กับเด็กๆ ทุกคนที่แสดงในวันนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากน้องๆแสดงเสร็จค่ะ สามารถไปติดต่อรับเกียรติบัตรนะคะ คุณครูนะคะ สามารถไปติดต่อรับเกียรติบัตรได้นะคะ ที่ตึกอำนวยการที่ลงชื่อนะคะได้เลยค่ะนะคะ เพื่อที่จะน้องๆจะได้ไม่ต้องง่วงเหงาหาวนอนกันนะคะ อ้าว ใครเป็นเซียนตกลงใครชนะ ตกลงใครชนะ <laughs> ทราบมาว่าหินที่เอามาเล่นนะคะก็ขโมยมาจากข้างๆบ้านนะ